สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถยนต์มือ 2 เพื่อคุณครับผมปิ๊กครับฝ่ายขายรถยนต์มือ 2 บริษัทรถดีเด็ดออโต้จำกัด วันนี้ผมอยู่ที่ บางนานะครับ โกดังบางนานะเดี๋ยวผมพามาดูรถยนต์ ISUZU 4 ประตูครับเครื่องยนต์ 1.9 ดีเซลเกียร์ออโต้นะ Hi-Lander ครับด้านหลังไปดูกันเลยสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับเป็นยี่ห้อ ISUZU นะครับ D-MAX Hi-Lander นะเครื่องยนต์ 1.9 ดีเซลครับเกียร์ออโต้นะ นี่รถยนต์เป็นปี 2019 ครับเป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่านะครับสีขาว นี่เป็น4ประตูครับ มีอยู่คันเดียวนะครับรุ่นนี้นะนี่ ผมพาดูรอบๆเลย นี่ยาง 265/60 ครับ ขอบ 18 นะ ยางปี 2022 ครับสัปดาห์ที่ 10 นี่ ตัว Hi-Lander นะครับ ด้านในนี่ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับนี่ เกียร์ ออโต้ ระบบแอร์ครับวิทยุนี่ภายในเป็นสีดำนะครับเป็นเบาะผ้า กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกครับ นี่ด้านหลังนะครับ เบาะยัง ใหม่ๆอยู่เลยนะครับยังสะอาดอยู่เลยนะ ด้านบนนะครับรถยังสะอาดอยู่เลยครับ สวยๆเลยครับรถคันนี้ เลขไมล์นะครับ 116,502 กิโลเมตรนะครับพอดี ผมไม่มีกุญแจ คันนี้นะครับก็ ดูจากเอกสารก่อนนะ นี่ภายในห้อง เครื่องยนต์ครับ เดิมๆเลยครับนะ สวยๆอยู่เลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ เป็นสีขาวมุกนะครับ รถยนต์เป็นปี 2019 นะครับจดทะเบียน 2562 นะครับเครื่องยนต์ 1.9 150 แรงม้าดีเซลครับ นี่ สวยๆเลยครับมีอยู่คันเดียวนะอ่ะประมาณนี้ครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับอยากจะเข้ามาชมรถ Isuzu 4 ประตูตัวนี้นะครับ รถคันนี้นะครับจอดอยู่ที่โกดังบางนานะครับติดกับข้างไบเทคบางนาเลยนะ ก็โทรมานัดก่อนล่วงหน้านะครับเดี๋ยวผม แจ้ง location ให้นะครับจะได้ไปดูที่ตัวรถด้วยกันถูกนะ สำหรับราคารถยนต์คันนี้นะครับอยู่ที่ 539,000 บาทนะครับ สามารถซื้อเงินสดก็ได้นะครับจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
Every.